ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสงครามโลกก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ผมได้รวบรวมมาให้มากถึง สิบห้า เกมเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามโลกอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกนะครับที่ต้องบอกเลยว่าใครหลายคนก็น่าจะชื่นชอบแล้วก็เป็นเกมที่นิยมกันอย่างมากนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า World War Hero นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมเนี่ยอารมณ์คล้ายตัวของ Battlefield เลยทีเดียวนะครับคือเราเนี่ยลงไปในแบบยิงกันสามารถขี่รถถังได้ สามารถขี่รถจี๊ปได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกคลาสตัวละครได้ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหน แล้วก็ปืนต่างๆ เราสามารถนำมาใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรอย่างไรเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาพกราฟิกที่สวยงามเลยทีเดียวแล้วเกมนี้นะครับจะมีโหมดต่างๆที่เราเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกันก็เช่นโหมดที่เป็น Deathmatch โหมดยึดธงหรือว่าโหมดยึดจุดก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะมี map เล็กด้วยนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้มือถือสเปคต่ำอาจจะ lag อาจจะหน่วงได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะเกมแนวสงครามที่ต้องบอกว่ามีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามแล้วก็เนื้อเรื่องของเขาค่อนข้างจะมีความกินใจมากอย่างเกมที่มีชื่อว่า Valiant Hearts ในภาค Coming Home นะครับสำหรับตัวเกมนี้มีเกมภาคแรกแล้วแหละแต่ว่าตัวเกมโดนถอดออกไปแล้วนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกมภาคต่อจากภาคแรกเลยทีเดียวเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีการแก้ไขปริศนาการลอบเร้นแล้วก็การสู้กับศัตรูด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในเกมจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว art art หน่อยๆนะครับเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เปิดให้บริการกันแล้ว แต่ว่าจะเปิดให้บริการผ่านทาง Netflix เท่านั้นนะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปสมัครสมาชิกของ Netflix ในการเล่นเกมนี้กันได้เลยนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสงครามโลกที่คนเล่นเยอะ แล้วก็เป็นเกมที่น่าเล่นกราฟิกคนโหดกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Noblemen หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมในสมัยยุคสงครามแรกๆนะครับที่จะมีปืนที่ติดด้ามมีดไปด้วยแล้วก็จะอยู่ในโซนตัวของพวกเยอรมนีพวกอังกฤษอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีการใส่ชุดเกราะใส่ตัวของอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันจะมีความหนักหนาเหมือนกันนะครับชุดเกราะมันจัดเต็มแน่นอนท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำบอกไว้ก่อนเล่นไม่ได้นะครับคือมันกินสเปคมากก็อาวุธปืนนะครับจะมีตัวของการอัปเกรดตัวปืนนะครับอัปเกรดชุดเกราะก็มีเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเราย้อนกลับมาในปี ส องพัน กันบ้างนะครับ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Brother in Arms ทรี นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะเล่นตามเนื้อเรื่องจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยจะไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่เพราะตัวเกมมันจะเน้นหลบแล้วก็ยิงศัตรูซะส่วนใหญ่ แล้วก็อาวุธปืนต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นปืนไหนนะปืนมีเยอะมากนะสำหรับเกมนี้ ตัวเกมนะครับจะเล่นในแบบออฟไลน์นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยอาจจะมีออนไลน์บ้างในการโหลดด่านนะครับโหลดปืนโหลดภารกิจต่างๆ ก็คือมันจะใช้ออนไลน์ในส่วนนั้น แต่ว่าเล่นจริงเราก็สามารถปิดเน็ตเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะชอบเล่นเกมแนวขับเครื่องบินอยู่แล้ว แล้วก็เป็นธีมแนวสงครามอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sky Gambler นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็เกมเนี่ยจะสามารถเลือกตัวของเครื่องบินนะครับได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหนนะครับเพราะว่าตัวเกมเขาเนี่ยจะมีความน่าเล่นภายในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้นะครับภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นภารกิจไหนก่อนแล้วก็ภารกิจนั้นจะไปสู้กันที่ไหนด้วย ตัวเกมก็จะเป็นเกมเสียตังค์นะท่านผู้ชมใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ดูตังค์ตัวเองก่อนว่าพอหรือเปล่าในการซื้อตัวเกมนี้ไปเล่น แต่ว่าใครซื้อเกมนี้ไปเล่นก็ถือว่าคุ้มอย่างแน่นอนเลยนะ ก็มาอยู่สลับเกมแนวสงครามโลกแบบไม่กินสเปคกันบ้าง อย่างเกมนี้มีชื่อว่า World War Polygon นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสงครามโลกที่อิงจากสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่กินสเปคเลยเพราะตัวเกมมันจะเป็นแนว Polygon เนาะกราฟิกไม่ได้เยอะไม่ได้แย่อะไร ตัวเกมจะมีโหมดเนื้อเรื่อง แล้วก็ตัวเกมจะมีโหมด multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการสุ่มกาชาด้วยนะ ตัวระบบสุ่มกาชาก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะน่าสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมในตำนานแล้วก็เป็นเกมที่ใครหลายคนชื่นชอบกันอย่างมากอย่างเกมที่มีชื่อว่า World of Tank Blitz นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวขี่รถถังยิงกันในสไตล์สงครามโลกนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง เจ็ด วี เจ็ด เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีรถถังให้เราไปเลือกเล่นมากถึง สามร้อยห้าสิบ กว่าคัน ก็คือเยอะมาก แล้วก็จะมีพวกรายละเอียดยิบย่อยที่เราสามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนสนามหรือว่าด่านที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ก็มีมากถึง ยี่สิบห้า กว่าแห่งให้เราได้ไปเล่นกันเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นน่าโหลดอยู่เหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะ เกมแนววางแผนกันบ้าง แต่ว่าวางแผนในเกมนี้ก็ถือว่าเกมที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็เป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี ด้วย อย่างเกมที่มีชื่อว่า Company of Hero นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เรานี่จะส่งพลทหาร หรือว่าเครื่องจักรรถถังเครื่องบินต่างๆ ไปสู้กับฝั่งศัตรู ให้ชนะไปนะครับในการเข้าไปตีศัตรูเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดเป็นระบบค่อนข้างเยอะนะครับว่าเราเนี่ยจะส่งหน่วยอะไรไปก่อนจะเป็นหน่วย sniper ซุ่มยิงสอดแนมหรือว่าจะทิ้งระเบิดลงกันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นกันนะครับเนาะยิ่งเรายึดฐานเขาได้เยอะเท่าไหร่เราก็สามารถเรียกทหารของเรามาได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เทคนิคในการเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะมีเยอะให้เราได้ไปเล่นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะเล่นแบบไหนเนาะก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าใครที่ซื้อไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับตัวเกมนี้มาอยู่สำหรับเกมเครื่องบินกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเครื่องบินก็ถือว่าอีกเกมหนึ่งที่เหมาะสำหรับแนวสงครามโลกว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เยอะมากนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ace Squadron นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเครื่องบินรบในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่สามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของเครื่องบินให้เราไปเลือกเล่นกันมากถึง สิบห้ากว่าแบบเลยนะครับแล้วก็แต่ละเครื่องก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยนะครับกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้มีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นด้วยนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมไม่กี่สเปคอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมเล่นเพลินๆเล่นตามด่านไปเรื่อยๆอย่างเกมที่มีชื่อว่า World War แต่ชื่ออาจจะเป็นชื่อที่ซ้ำหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าไปหาเองอาจจะหาไม่เจอนะครับพยายามกดลิงก์ไปนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอยู่ในธีมสงครามโลกครั้งที่สองตัวเกมจะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อาวุธปืนต่างเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นอันไหนนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกจะออกแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับสามารถไปเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนววางแผนและก็บริหารจัดการหรือว่าเกมแนวสร้างฐานทัพกันบ้างนะครับจากเกมที่มีชื่อว่า War Plan ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นสร้างฐานนะครับสร้างฐานทัพแล้วก็นำไปสู้กับศัตรูแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกสร้างค่อนข้างเยอะแยะมากมายแต่ว่าในการสร้างสิ่งของหรือว่าตึกต่างๆนะครับจะต้องใช้เวลในการปลดล็อกสิ่งนั้นๆไปนะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวของ ทหารของเราอัปเกรดตัวของอาวุธของเราได้ด้วยหรือว่าเราเนี่ยจะส่งทหารไปสู้กับศัตรูก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพมุมในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวขี่เครื่องบินรบกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Warplane Dogfight นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบสู้กับของฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมมันจะอยู่ในธีม แนวสไตล์ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของเครื่องบินให้เราได้มาเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีการอัปเกรดตัวของเครื่องบินมีการอัปเกรดอาวุธปืนต่างๆที่ติดอยู่บนเครื่องบินด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนี้ครับยังมีโหมดที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้เหมือนกันนะครับเล่นโหมดไหนก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวขับเครื่องบินรบที่เป็นแนววางระเบิดกันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า War Plan นะครับสำหรับเกม War Plan เนี่ยจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเราเนี่ยจะต้องไปบอมหรือว่าไปทิ้งระเบิดใส่ฝั่งศัตรูตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆขับเครื่องบินในแต่ละด่านก็จะมีสิ่งกีดขวางที่เยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นปืนต่อต้านอากาศยานหรือว่าจะเป็นผู้คนที่ยิงใส่เราเราเนี่ยก็ต้องยิงใส่เขาเพื่อจะอยู่รอดให้ได้ตัวเกมเนี่ยมันจะมีการอัปเกรดค่อนข้างที่เยอะนะครับในส่วนต่างๆเลยก็อย่างเช่นการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับปรับแต่งเกราะต่างๆปรับแต่งลูกระเบิดหรือว่าจะเป็นการปรับแต่งขนาดของเครื่องบินให้เบามากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีการใส่ปีกใส่เครื่องยนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเนี่ยสำหรับใครที่อยากไปลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้เลยนะครับเกมแนวสงครามโลกครั้งที่สองกันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า War Alert นั่นเองนะครับสำหรับเกม War Alert เนี่ยจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการนะครับวางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าทหารนะครับไปยึดจุดตามที่ด่านเขากำหนดไว้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่น พี วี พี เล่นกับผู้เล่นคนอื่นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของพลทหารต่างๆหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถอัญเชิญได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีเลเวลของทหารด้วยในการยึดในแต่ละทีมก็จะสามารถสร้างหรือว่าอัญเชิญตัวของอุปกรณ์ต่างๆมาสู้ร่วมกับเราได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี map ที่ค่อนจะหลากหลายแล้วก็มีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นและ สี่ วี สี่ เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ วอมงรงนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์บวกผสมแนว tactical เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Click and Point นะครับที่เราเนี่ยจะควบคุมทหารแล้วก็ไปสู้กับฝั่งศัตรูตัวเกมนะครับจะมีการเลือกการใช้ตัวของอาวุธด้วยว่าเราจะจัดการศัตรูยังไงจะเลือกปืนหรือว่าจะเลือกหมัดนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเล่นกันตัวเกมมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกันด้วยภาพกราฟิกภายในตัวเกมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมภาพมุมสูงที่ค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆนะครับเนาะก็คือภาพค่อนข้างสวยเลยแหละตัวเกมยังไม่มีใน Play Store มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นแล้วก็เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะครับเกมเสียตังค์ใน เกม iOS นี้ค่อนข้างจะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่จะซื้อเกมนี้เล่นนะครับ ก็สามารถพิจารณาก่อนนะครับ ว่าจะซื้อหรือเปล่า แต่ว่าในตัวของฝั่ง พี ซี ค่อนข้างจะถูกกว่า ถ้าใครจะเล่นจริงๆนะครับ ให้ไปซื้อฝั่งตัวของ พี ซี เล่นจะถูกกว่านะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างสลับ สิบห้า เกม แนวสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม